สวัสดีทุกคนวันนี้นะเราเนี่ยจะมาทำการเปิดคาเฟ่ในสระน้ำกันเอ้ยดูตอนนี้สระน้ำเราก็เต็มด้วยลูกโป่งดูโอ้โห อลังการขนาดไหนแล้วบอกเลยนะว่าไม่ได้มีแค่นี้แต่ว่าเก็บไว้เซอร์ไพรส์พร้อมกับคนที่จะมาคาเฟ่เราในวันนี้แล้วกันนะโอเคแล้วธีมเราวันนี้ก็คือนางเงือกเห็นไหมนี่ เห็นไหมมีหางด้วย เดี๋ยวเราน่าจะให้ลูกค้าเนี่ยนั่งบนเรือแพแล้วก็สามารถเฮ้ยยังไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวมันจะแบบว่าอลังการเกินไปนะยังไม่บอกงั้นเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงนะกดติดตามไว้ก่อนเลยนะคนที่ยังไม่ได้กดติดตามอ่ะกดยังถ้ากดแล้วก็ไปเริ่มเลยดีกว่า ยาวอยู่
เอ๊ะได้ข่าวว่าแถวเนี้ยนะ มีคาเฟ่มาเปิดใหม่ด้วยอะวันนี้นี่เลย แล้วก็เตรียมชุดมาพร้อมแล้วนี่ชุดว่ายน้ำเฮ้ย เดี๋ยวนะ สระว่ายน้ำนี้ เหมือนที่เขาลงในเพจเลยอะ ทำไมมันเงียบจังเลยวันนี้ร้านปิดหรือเปล่าเนี่ย มีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่ไหมคะ ว้าย
ผมเป็นพนักงานที่นี่ครับ
เจ้าของร้านเหรอคะเนี่ยโอ้
ใช่ครับผม
อันนี้ใช่คาเฟ่ที่เปิดใหม่ปะคะเนี่ย
อ๋อใช่ครับผม แล้วสนใจไหมครับสนใจไหมครับ
สนใจสิคะ
อ่าดีเลยครับแต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าอ่าธีมคาเฟ่เราเนี่ยก็จะเป็นแนวนางเงือกนะครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยก็ต้องกลายเป็นนางเงือกโมเอะโมเอะบีมเข้าใจไหมครับ
ก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ
นี่แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเอาแพรไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะใส่หางนางเงือกให้นะครับโอเคไหมครับอ่ะอ่ะ
โอเคค่ะ ขึ้นเลยนะคะ
ขึ้นมาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนครับ โอ้ยโอ้โห
โอเคค่ะแล้วไงต่อคะ
โอเคเดี๋ยวผมจะใส่ให้นะอ้าวฮึบอ่า
นี่ไงเราเป็นนางเงือกแล้
<laughs> ไม่แก้แล้วเหรอโอเค
ว โอ้
เป็นไงสนใจไหมครับ
สนใจมากเลยค่ะสนใจแล้วค่ะ
สนใจแล้วใช่ไหมตื่นเต้นไหมครับนี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนหมุนให้ดูก่อนนะครับว่าหางนางเงือกเนี่ยสีสันสวยสดใสขนาดไหนนะ
สนใจมากเลยค่ะ อุ้ยดูส
นี่โอเค
ิ
โอเคครับคุณลูกค้าแล้วทางคาเฟ่เราเนี่ยก็มีโปรโมชั่นนะครับผมสั่งแบบว่าชุดชุดเล็กนะครับผมชุดละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมได้ของกินแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าได้จัดโปรใหญ่
ค่ะ โอ้ยใหญ่ที่เท่าไหร่
ชุดใหญ่ราคาประมาณห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผมลูกค้าสามารถได้รับประทานอาหารแล้วก็สามารถดูหนังได้ฟรีเลยครับผม
อุ้ย ฟรี
ใช่ครับแล้วตอนนี้ก็เป็น private มากๆนะครับมีแค่ลูกค้าคนเดียวลูกค้าก็จะทำอะไรก็ได้นอนเล่นนอนกินอะไรก็ได้เลยนะครับผมสนใจไหมครับ
อุ้ยจริงเหรอคะ งั้นเอาชุดใหญ่มาเลยค่ะ
ชุดใหญ่ใช่ไหมครับถ้าเกิดลูกค้าสนใจชุดใหญ่งั้นเดี๋ยวเราเอาให้แป๊บเดียวนะครับผมเดี๋ยวรอผมสักครู่นะครับ
ค่ะ
กลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้วครับชุดใหญ่เรามาแล้วนี่นี่เลย
ว้าว
เซตนางเงือกครับผมเพราะว่าธีมเราก็บอกไปแล้วเป็นนางเงือกนะเห็นไหม
เปลือกหอยเลยเนี่ยอุ้ย
ใช่ครับเราก็เอามาเป็นถาดครับอันนี้เป็นหอยจากแอฟริกานะครับ
อุ้ยดูสิอาหารนะแต่ยังแบบว่าแบบปูอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะแล้วก็มีอะไรคะเนี่ยอ่ะอ่ะ
ใช่ครับปูทะเลเราเก็บมาจากอารากัสกูครับ
มีอะไรอีกนะ
อันนี้มีอันนี้ครับผมยังเซอร์ไพรส์ไม่หมดนะ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ยโอ้โห
อุ้ยตื่นเต้นไหมครับนี่คือขโมยมาจากแอเรียลเลยนะครับผมให้ดูครับ
อุ้ยดูสิอุ้ยสามารถเป็นกระปุกออมสินได้ด้วยดูสิ
อ่าแน่นอนครับผมนอกจากที่เราจะสามารถเก็บเงินได้แล้วเราก็สามารถเก็บเงินได้อีกซ้ำนี่เก็บของได้ครับคุณลูกค้างั้นต่อไปก็เป็นอันสุดท้ายนั่นก็คือ
เอาวางให้หน่อยค่ะ ว้า
แก้วน้ำครับนี่ให้เขาดูให้เขาดูว่าเป็นยังไง
อุ้ย ดูสิข้างบนนะเป็นหางนางเงือกด้วยแหละดูสิแล้วข้างนี้ก็มีน้ำอุ้ยน่ารักมากเลยอะ
อืม ผมบอกเลยนะครับว่าของเราเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลยนะครับคุณลูกค้าใช่ครับ
โอเคค่ะ
นั้นเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปดูหนังกันดีกว่านะครับ
อ่ะได้ค่ะงั้นคุณลากฉันไปเดี๋ยวฉันลากนี้ไป
โอเคงั้นตามมานะครับผมต้องเวลาเวลาต้องดุกดิกด้วยนะดุกดิกว่ายน้ำ
ค่ะ
โอเคครับดีมากครับ
บ๊ายบาย
ตามมาตามมา คือโอเค
โอ้
ถึงแล้วนี่ก็คือจอโรงหนังของคุณลูกค้าโดยเฉพาะเลยครับผม
ตรงนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วครับลูกค้าสามารถดูอะไรก็ได้นะครับอยากดูอะไรก็ดูเลยนะครับผมหยิบมาให้นะครับผม
จริงเหรอคะ
อันนี้มันลอยอันนี้มันลอยใช่ครับอ่ะ
อุ้ย ขนมก็น่ากินที่นี่เนี่ยคุ้มจริงๆเลยนะคะเนี่ยมีทั้ง
คุ้มมากเลยครับ
ขนมให้กินมีน้ำด้วย
อ่าแน่นอน
แล้วก็มีหนังให้เราดู
แถมบรรยากาศยังฟินอีกนะครับผมบรรยากาศนี้ดีมากๆเลยนะครับแถมเหมือนเรานี่หลุดเข้าไปในโลกใต้ทะเลเลยนะครับเนี่ย
อร่อยมากเลยค่ะ
อ่ากินเลยครับกินเลยครับกินให้อร่อยเลยนะครับโอ้ย
อืมเปิดเปิดหลังได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้เลยค่ะเดี๋ยวเราเปิดให้นะครับผมจัดไป
อ่ะ
นี่โอ้ย
ว้า วมองเห็นแล้วเลยค่ะ
นี่ไง
โอ้ย
ชัด
น้ำจ่ายแล้ว
แถวนี้นะครับโฟกัสแอนด์แฟมิลี่แก๊งนะครับเนี่ย
โอ้ช่องนี้ชอบดูมากเลยค่ะโหกดติดตามแล้วอือ
ดีครับผมแต่ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยต้องกดติดตามแล้วนะครับผม
โอ้ หนังเหมือนเราเลย
อ่าคุณลูกค้าฟังนะครับผม
ค่ะ ด้วยไม่ได้อยากบังหน้าคนนี้ค่ะ
เอ้ย
เล่นไปเล่นมา
กินด้วย ลงน้ำนะ
อืมอืมนี่คุณคะ
ครับผม
ฉันจะว่าไปนะ นั่งบนเนี้ยมันรู้สึกแบบเหมือนไม่ใช่นางเงือกเลยค่ะพอดีฉันอยากลงน้ำลงได้ไหมคะ
อ๋ออยากลงน้ำเหรอครับ
อยากลงค่ะอยากลงค่ะ
ได้ครับผมงั้นก็ เป็นไงครับคุณลูกค้า
อะไรคะเนี่ย
อ้าวก็เดี๋ยวหนึ่งนะหนึ่งนะคุณลูกค้าอยากลงน้ำไหมครับแล้วก็นี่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 หางนางเงือก
ว้า
เป็นไงครับแจ๋วไหมครับ
ว แต่ว่าค่ะ
อยากลงน้ำอีกไหมครับ
ไม่ ไม่เอา
<laughs> โอเคงั้นคุณลูกค้าก็เชิญ enjoy ครับ
ค่ะ
ได้นะ
อ๋อไปไหน
ดีเลยครับ
หางนางเงือกขาดเหรอ เฮ้ยมันเป็นหัวใจได้ด้วยนะคะลองไปเถอะ
ไหน
ไปมา อะไรอ่ะ ไปดิ
นี่เอาโอ้ย โอ้ย เอาโทษโทษโทษโท ไอ้นี่ก็ ลมมันมา ลมมันตี ครับผมคุณลูกค้าเออไหวเออคุณลูกค้าไหวไหมครับว่าไงครับ
แต่ว่าไปลมมันก็เริ่มมาแล้วนะคะเนี่ย
จริงด้วยครับ
เฮ้ยฉันว่าฉันต้องรีบกลับบ้านก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดฉันไม่กลับตอนเนี้ยอาจจะตากฝน ป่วยเป็นไข้
โอ้ได้ครับ
ลูกโป่งอะไรก็ได้นะคะ
งั้นผมว่าต้องรีบเก็บร้านก่อนแล้วกันงั้นงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไว้อ่าพรุ่งนี้มาใหม่ได้นะครับเพราะว่าผมคิดว่าลูกค้ายังไม่คุ้มเลยนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะคะ
โอเค
เดี๋ยวตังจ่ายพรุ่งนี้ทีเดียว
ก็ได้ก็ได้บิดนะครับ
ไม่บิดค่ะ
โอเค
ไม่บิดแน่นอนค่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ลมก็เริ่มมาแล้วครับเนี่ยไม่รู้ว่าร้านผมจะเป็นยังไงบ้างนะผมรีบเก็บร้านก่อนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนบ๊ายบาย อยากที่อยู่คนบนดิน กินไอติมสองแห่งไหม ร้านนั้นมี ชิงจุงโก
ที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะ โอ้โอ้
ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรพูดแต่ความในใจที่มีต่อเธอ
Thank you for having นะ
อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอ
ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน so much thank you very so much thank you very so much oh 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 Knock on the door จะเปิดประตูหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถามเธอเป็นคำตอบนั้นทุกๆข้อความและจะให้ความรักเป็นล้านหัวใจ
วันที่พบเธอจากที่เคยเท่าๆกับกลายเป็นเป็นสดใสเป็นไปเป็นความรักและความเข้าใจ
เป็นเพราะเธอรู้ไหม it's only you.